เรื่อง แม่เด็กนะครับที่ออกมาโวยวายนะครับอันนี้ผมพูดเลยนะว่า คือ ลูกปืนเนี่ยนะครับปืนเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นปืนคนดีเนี่ย คุณจะไม่ค่อยได้เห็นมัน นะครับ แล้วลูกปืนของคนดีๆนะครับ มันก็ไม่ค่อยจะทำงาน มันจะนอน แอบเงียบ แล้วก็จะ ปิดซ่อนตัวตัวเองอย่างดีเลยนะไม่ออกมาเพ่นพ่านมาโชว์ให้คนอื่นเห็นตลอดเวลา นะครับ แต่ปืนของคนชั่วเนี่ยนะครับ มันจะวิ่งหาคนดี มันจะวิ่งหาสุจริตชน นะครับมันจะวิ่งหาคนทำมาหากิน เพราะมันเป็นปืนของคนชั่วนะครับมันจะใช้ในการก่อเหตุอาชญากรรมปล้นจี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้ <coughs> ผมนึกบอกว่า คนดีๆเนี่ย นะครับปืนของคนดีๆเนี่ยมันไม่เคยวิ่งหาใครเลย นะครับดังนั้นคนที่วิ่งไปโดนปืนคนดีๆยิงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนชั่ว นะครับ ส่วนปืนของคนชั่วเนี่ยมันชอบวิ่งหาคนดีๆ นะครับ ดังนั้น ผมต้องบอกว่าการให้คนดีมีปืนติดตัวมีอาวุธติดตัวเนี่ยมันไม่มีใครเดือดร้อนหรอกครับ และคนที่เดือดร้อน ก็คือส่วนใหญ่เป็นพวกโจรหรือพวกไปหาเรื่องเขา มันถึงโดนลูกปืนคนดีๆไงครับนะ นะ แต่พวกคนชั่วไม่สนใจหรอกนะมันมีปืนในมือเมื่อไหร่มันก็ออกอาละวาดมานั้นทำไงให้ปืนอยู่ในมือคนดี นะครับ นะ และเชื่อว่าคนที่มีปืนนะคนที่เป็นสุภาพชนสุจริตชนนะครับเขาไม่เอาปืนมา โชว์นะครับนะเหมือนที่ผมตอบไปกวนๆตีนเล่นๆว่า ทำไมคนดีต้องพกปืน ก็ตอบอย่างกำปั้นที่ก็กูกลัวคนชั่วๆอย่างลูกมึง <laughs> กูต้องพกปืนแค่นั้นเองใช่ไหมครับ อันนี้คือ อยากให้รู้ว่าบางทีกฎหมายบ้านเราบางครั้งก็คุ้มครองโจร โลกสวยมากกว่าคุ้มครองคนดี นะครับ วันนี้ผมดูแล้วอ่ะนะก็คุยกับว่า เขา พวกนาทีที่เขาโดนนาทีนั้นเขาคิดอะไรไม่ออกหรอกนะเพราะว่า ขนาดตอนที่ไปให้ปากคำตำรวจนะครับ ก็ยังไม่มีสภาพที่จะให้เลยเพราะว่ากำลังอยู่ในสภาพที่สะบักสะบอมนะครับ นะ